สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog PP125 นะครับ วันนี้ตัวโปรแกรมไอ้ที่ผมใช้อยู่นะมัน ขึ้น Error นะครับ ไม่สามารถเข้าไปตัดต่อวิดีโอได้ ฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะมีอะไรที่ค่อนข้างจะ หลุดหรือว่าอาจจะดูไม่ดีใน ลักษณะหนึ่งนะครับ คืออย่างน้อยก็เพลง Opening กับ Ending ไม่สามารถใช้ตัดต่อได้นะเพราะว่าไอ้ตัวโปรแกรมตัดต่อที่มีไว้กับคอมพิวเตอร์เนี่ยผมเองก็ เหมือนกับว่าไม่ได้เช็คแหละ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เขาได้ทำค้นพบ เครื่องมือในการช่วยในการล่ากวางคาริบูนะครับ ของคนยุคแรกเริ่มนะครับเมื่อประมาณอายุประมาณ 9,000 กว่าปีนะครับ โดยเขาจะทำเป็น เหมือนกับว่าเป็นกำแพงกั้นขึ้นมาครับก็มี choke point ด้วยกันนะฮะในการ เพิ่ม โอกาสที่จะล่ากวางคาริบูได้มากขึ้นนะครับ ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงว่ามนุษย์เรานะครับ เมื่อประมาณ หลายพันกว่าปีก่อนเนี่ยมีการร่วมมือกันแล้วนะครับ ในการล่าสัตว์ขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่คนป่าเถื่อนนะฮะออกไป ล่ากันเดี่ยวๆ หรือว่ามีสังคมที่ <coughs> ไม่ได้พึ่งพาอาศัยกันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นการค้นพบที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่ อย่างหนึ่งเลยนะครับสำหรับ วงการนี้เนาะก็ ส่วนเมืองไทยก็ไม่มีอะไรมาก ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับวิกฤตทางการเมืองนะครับ ก็หวังว่าวิกฤตทางการเมืองช่วงนี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ไม่ว่าจะทางไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะครับคือแค่นี้เศรษฐกิจไทยก็ ป่นปี้ไปเยอะแล้ว ไม่รู้ว่าเรื่อง การค้นพบทางโบราณคดีมาเกี่ยวข้องกับการเมืองได้ยังไงนะฮะไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ <coughs> เอาเลยครับก็ขนาดคนเมื่อ 9,000 กว่าปีก่อนเขายังรู้จักการเขาเรียกร่วมมือร่วมใจกันเลยนะครับ แล้วทำไมคนในยุคปัจจุบันถึงไม่รู้จักการร่วมมือร่วมใจกันบ้างล่ะเนาะก็หวังว่า โฮโมซาเปียนในแถบเอเชียอาคเนย์จะรู้จากการร่วมมือร่วมใจกันสักวันหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะได้รวมเป็น จักรวรรดิเอเชียอาคเนย์อันยิ่งใหญ่นะครับ เอากันจริงๆ ถ้าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมกันเป็น เขาเรียกอะไรพหุภาคีใช่ไหม ก็อย่าง AEC อะไรเนาะแต่ว่าเอาเหอะ AEC ก็ของเรา <laughs> จะไปรอดหรือเปล่าเลย ก็หวังว่าแม่งพอเปิด AEC แล้วจะไปรอดกันนะครับ เพราะว่า อย่างอาชีพของผมเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ใน เขาเรียกอะไรล่ะอาชีพที่เดินทางได้เสรีใน AEC นะครับ ก็ ลำบากนิดนึง โอเคครับไว้เจอกันกับผมในจอมนะฮะวันพฤหัสหน้าก็ ไว้เจอกันครับผม สวัสดีครับ